สวัสดีครับ FC ครับมื้อนี้พามาเบิ่งครับอาการรถคลัชเบิดครับพี่น้องเบิ่งเลยนะครับ เข็มรอบนะครับ เข็มรอบมันนะครับเขาเหยียบไปพี่น้องครับ มันกำลังจะขึ้นครับ ขึ้นไปปื๊ดแล้วก็ตกลงมาครับแล้วก็มีเสียงคล้ายๆรู้สึกว่าคือจั่งเฮาเลียคลัตช์นี่ครับ อาการนี้บอกได้เลยครับว่าคลัชรถนะครับ เบิ่งครับเห็นบ่ตกลงมาครับคลัชรถเบิดครับ นี่ครับคลัชเบิดครับนี่พี่น้องถอดลงมาแล้วครับเอามาเบิ่งนำกันครับ ที่เห็นก็สิมีหวีนะครับ อันนี้ที่เป็นแผ่นคลัตช์นะครับมีสีดำๆแล้วนะครับใส่ใหม่คักจนคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินเปลี่ยนตัวนี้ก็สิเป็นคอยวินมันครับตัวนี้นะครับเบิดคักแล้วไป
อันนี้คืออย่างกับไฟวินมันตินี่ ไฟวิน
หุนะครับ
เป็นห้อยนะครับต้องได้เจีย
จนคอยวินมีห้อยต้องเอาไปเจียครับพี่น้องเนี่ยต้องเอาไปเจียที่ผมชี้อยู่เนาะ
ได้เจียอันนี้ต้นนี้คืออย่างนี้
ตัวนี้ที่ตรงกลางก็คือหวีคลัตช์ครับเป็นสำหรับคลัตช์นะครับ
หวี หวีนะครับ เปลี่ยนนะครับ
เอาสิให้ช่างเพิ่นจัดการให้ครับก็สิมีเปลี่ยนลูกปืนนำนะเปลี่ยนผ้าคลัตช์
แล้วก็อันนี้เป็นผ่าคัดนะครับนี่เบิร์ดครับ อันนี้เป็นลูกปืน
นะครับแล้วก็เจียคอยวินแล้วก็หวีกดนะครับ
จะเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเบิร์ด นะครับเพื่
นี่ต้องเปลี่ยนแต่ตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ยต้องเจียนะครับ
อมันเปลี่ยน มันมีปัญหาตามมาทีหลัง
ถ้าบ่เจียแผ่นคลัตช์ก็สิจับบ่อยู่เนาะครับพี่น้องตัวนี้ครับนี่สิเป็นแผ่นคลัตช์ใหม่ครับผ้าเต็มๆตัวนี้ก็เป็นหวีกดคลัตช์นะครับตัวใหม่เลยใสแจ๋วนะครับ แล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ครับเขาเรียกว่าคอยวินมันว่าซั่นนะครับเอาไปเจียมาแล้วครับพี่น้องก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะนะครับต่อไปนะครับช่างมันก็สิได้เปลี่ยนได้ใส่ให้ครับบอกไปเลยครับว่าเกี่ยวกับคลัตช์นี่แพงนะครับราคาสูงอยู่
ครับบาดนี้สระมัน
นะครับ เบิ่งเอามาเปลี่ยนแล้วก็สิได้ประกอบใส่ให้เราครับ นะครับเบิ่งโลดครับความยากมันนะครับแผ่นคลัตช์นี่บ่แม่นธรรมดาครับต้องเอา ม้างลงมาครับชุดเกียร์ลงมาเลยนะครับพี่น้องครับแล้วก็ต้องยกขึ้นไปใส่ครับเพิ่นต้องยกต้องว่าสองคนครับ บาดนี้เพิ่นก็สิได้ลองให้เราครับพี่น้อง
เพิ่นใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่อความชัวร์เพิ่นก็สิได้ลองรถให้เราว่าเป็นใดว่าซั้นดอกว่าแรงดีคือเก่าบ่ว่าซั้นครับพี่น้องเบิ่งจวดกว่าเก่าเลยครับพี่น้องเบิ่งเพิ่นออกตัวติครับบ่ธรรมดาอีหลีครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ พร้อมใช้งานแล้วไป พี่น้องบาดนี้